เอาละครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมได้ของเล่นใหม่มาฮะ มันคือ Firework Rocket นะฮะ Firework Rocket อ่าฮ่า Firework Rocket เอาทำไมไม่เห็นวะนี่ Firework Rocket ซึ่งวันนี้นะฮะเราจะทำการเกรียนคนกันครับผมเกรียนคนยังไง เกรียนด้วยการเอา Firework Rocket ไปไล่ยิงคนกันครับ วันนี้บอกเลยว่าเกรียนอย่างเดียวนะฮะเจอใครก็คือยิงหมดนะฮะไปดูเขาว่าเขาจะปากดีกับเราเขาจะเป็นพวกนักเลงคีย์บอร์ดหรือเปล่านักเลงนักเลงหน้าคอมนะฮะที่เป็นพวกปากดีๆนะฮะเจอพวกไหนคือฆ่าทิ้งให้หมดนะครับโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะฮะไปเราก็จะไปหาเหยื่อกันเลย
เอาจับป๋าจับจับสองคนนอนนป๋า
อ้าวคุณเนี่ย
ตายสอง บอกแล้วอย่าซ่าบอกแล้วอย่าซ่าเออเออมึงบอกแล้วอย่าซ่านะมึงอย่าซ่า
อะไร มันขับรถเหรอ
เดี๋ยวได้อะไรน้องพี่มีปืนกระบอกเริ่มเลยนะในกระเป๋าอะ สนใจเปล่า
น้อย
สนใจน้องมายืนอยู่ตรงนี้น้องมายืนอยู่ตรงนี้มันจะมาไหมวะ มันจะมาไหมครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวเราจะหลอกว่า
มันจะมา
พี่หนูก็อยากได้ของอ่ะ
ไม่ได้เหรอครับมายืนตรงนี้ครับผมเนี่ยตรงเนี้ยพี่จะมาให้ยิงพวกเดียวกันทำไมอ่ะ
ยืน ด้วยยืนด้วยเดี๋ยวก่อนดิ
มายืนตรงนี้มายืนตรงนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ตรงนี้
เออแป๊บหนึ่ง
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวพี่ให้ของไอ้เนี่ยยืนตรงนี้ บอกมาแล้วก็ใบ้คำถามมาว่าอยากได้อะไร
เฮ้ยอยากได้อยากได้อยากได้
อ่าถอยหลังไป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 น้องอยากได้ปืนอะไรครับน้องน้อง
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
น้องอยากได้ปืนอะไรครับฮัลโหล
ขอวินาทีนี้ช็อตช็อตเด็ดๆค่ะ
ครับ
ช็อตเด็ดๆน้องอยากได้อะไรครับบอกพี่มาอยากได้อะไร
อะไรก็ได้ครับ
อะไรก็ได้ครับงั้นงั้นงั้นพี่ให้ปืนกระบอกเบลเลอร์น้องไปนะแบบว่าปืนบอกนี้มันจะทำให้
อ๋อดาบ
ทำเขา
น้องแบบ มันจะทำให้น้องร้องอ้าวนะน้องร้องอ้าวเลย อ้าวแบบอันดายาอย่างนี้เลยเอาไหม
เฮ้ย
ไม่ไม่ตายป่ะ
เลือดมันหยด <laughs> เกิดเกิดความว้าว
มึงไม่ตายวะ
ระเบิด
มึงไม่ตายกูฆ่า
อุ้ยแล้วปืนพลุมันฆ่าได้โดยที่ที่ไม่ได้เป็นเซิร์ฟฆ่ากันเลยนะ
ใช่
โอ้ยนิสัยชั่วมาก
อันดา ยา วีวีวียู
ไม่มีใครเชื่อป่าแล้วจริงๆ
ณจุดๆนี้นะครับป๋าบอกเลยว่า ณจุดๆนี้นะครับป๋าบอกเลยว่า
ไม่ได้ ไม่ได้ทำให้รุ่นน้องชื่นชมเลยนะจริง
ป๋าชั่วมาก
ไม่ได้ทำให้ใครเขาภูมิ
เฮ้ยป๋าเป็น ป๋าเป็นคนดีนะป๋าบอกให้ป๋าเป็นคนดี
หยุดเถอะค่ะ
หยุด
ตอนนี้คนรู้ความจริงกันหมดแล้ว
ทุกคนรู้ความจริงกันหมดแล้วว่าป๋าเป็นคนยังไงเหรอ พร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมที่จะฆ่าคนแล้วใช่ไหม
ครับผม
เออ
มั่นใจนะ
เออ
เร็วๆครับถ่ายรูปถ่ายรูปด้วยไม่ได้ถ่ายรูปสิถ่ายถ่ายวีโอถ่ายวีโออะ
ถ่ายรูปดิ นี่เขาถ่ายอยู่นี่ไงจะถ่ายอยู่เนี่ย
อ๋อถ่ายแล้วใช่ไหม
มีอะไร มีอะไรจะบอกถึงเหยื่อที่จะโดนเราฆ่าในวันนี้หรือเปล่าครับ
วันนี้ผมมาพร้อมกับความมันครับผม
มาพร้อมกับความมัน
ผมไม่กลัวอะไรครับผมวันนี้ผมอัดมาเต็มครับผมผมเติมมาเต็มครับผม
เออ อ๋อเติมมาเต็ม อืม
มาพร้อมกับมารยาร้อยเล่มเกวียนค่ะ
อ่าน้องปิ่นมีอะไรจะพูดป่ะครับ
ก็ขอให้โชคดีค่ะ
นี่
ขอให้โชคดีนะ
ก่อนอื่นก่อนอื่นก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะทำนะครับผมผมต้อง ขอทานโทษก่อนนะครับขอโทษก่อน
ขอทานโทษโอ้โหขอทานโทษนะครับ ขอทานโทษ
จะทานคำว่าโทษอิ่มเลย
อืม
เอาละครับวันนี้เราไปเลยนะครับผมไปเลยไปเลยครับผม
ไปเลยนะครับโอเคงั้นเราไปเลยนะเอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็ออกหาเหยื่อกันแล้วนะฮะ
กด กดหมอน
ตอนนี้บอกได้เลยว่าเราอยู่ในเมืองแคมโพสซิตี้ อยู่กับใครอยู่กับคุณออยโรลิโอนะฮะแล้วก็ น้องปิ่นสุดสวยคนเดิมเพิ่มเติมคือตอนนี้กำลังจะ up skill แรดนะฮะ <laughs> ใช่ไหมใช่ไหมใช่หรือเปล่า
ใช่ใช่
ใช่ใช่น้องปิ่นบอกว่าน้องปิ่นจะ
คิวแรกต้องมาก่อน
น้องปิ่นบอกว่าน้องปิ่นจะหาเวลาออกไปข้างนอกนะไป up skill แรดสักแป๊บหนึ่งนะก่อนที่จะกลับเข้ามา
จำ จำผมไว้ด้วยนะครับผมจำผมไว้ด้วยครับ The Oil The Oil Team นะครับผมใครเจอนะครับระวังตัวไว้ครับ
อืม The Oil Team นะใครเจอระวังตัวไว้นะใครเจอแบบใครมีรถก็ชนได้เลยนะครับเพราะว่าเขาทำบาปทำกรรมกับคนในเกมมาเยอะมากเลยนะครับผม
ใครกวนๆนะครับผม
คือประเด็นคือตอนนี้คนเขาโดนพี่ฆ่าจนเขาไม่มาแคมป์โพสหมดแล้วเนี่ย
เออ เมืองของข้าใครอย่าแตะ
ไม่เป็นไร ไม่มีใครมาก็ไม่เป็นไรเรามีอาวุธป้องกันตัวเราอยู่แล้ว
หายไปไหนไม่รู้หมดทุกคนแล้วในตอนนี้ไม่มีใครเลยเงียบ
เอาละครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราเจอคนแล้วครับผม เราเจอคนแล้วช่วยเขาช่วยเขา
คุณที่หนึ่งต้องเข้าไปเอากันค่ะ
เราต้องไปช่วยเขานะช่วยเขา โอ้โหนี่ออยนี่สาดกระสุนแหลกเลยเว้ย ฮัลโหลสวัสดีครับให้ช่วยไหมครับผมให้ช่วยไหม ให้ให้ช่วยไหมครับผมไม่ช่วยไหมมีเอ่อมีอะไรให้ช่วยไหมครับ
ถามกับบ่ปากบักปอบมึงเอ้ย
ให้ ให้ช่วยไหมช่วยไหมฮัลโหล
กูจะปืนกูลอยนัดเลยกุญแจกู
อ้าวมันตาย ตายซะแล้ว โอ้โห โอ้โอ้ท่าตายมันเฮ้ยเดี๋ยวนะ
มานี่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 
ผมผมเริ่ม get กับท่าตายของซอมบี้ตัวนี้
ปวดแล้วฟัก
ว้าย
มานี่มานี่
ตาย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 
ผมแค่จะชอบท่าตายของซอมบี้ตัวนี้แล้วนะฮะเออฮัลโหลฮัลโหลให้ช่วยไหมครับมีอะไรให้ช่วยไหมฮัลโหล ฮัลโหลคุณครับสวัสดีครับมีอะไรให้ช่วยไหมครับผมฮัลโหล แม่งไม่คุยกับกูเลยไอ้สัตว์
มันบ่ปากมันบ่ปากเฮ็ดแม่มันโลด
มึงมึงบ่เว้าแม่นบ่มึงบ่เว้าบ่ฮะมึงบ่เว้าบ่ฮะเฮ้ยข้าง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 
บ่ปาก
มึงบ่เว้าบ่ฮะ
โอ้โหไม่กล้าแสดงท่าทีให้เขาเห็นเลย
เอาเลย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  เอาอีกเอาอีก
โอ้ย
อะไร
ปืนผู้แตกลืมซ้อม
ชิปหายแล้ว
ทำไมนะ
ปืนแตก
ปืนแตกคามือเลยลืมซ้อม
What the fuck
โอ้ย โอ้ย
กว่าจะหามาได้พลิกแผ่นดินหาเลยนั่นน่ะ โอ้ยอ่า
เอาปืนพูฉันคืนมา นี่มันหล่นอยู่เนี่ยมันเจ็บไม่ได้แล้วเนี่ย มันแตกไปแล้วอ่ะ
แล้วทำไมผมไม่เห็นวะ
มันแตกมันบั๊กไง
แล้วทำไมผมไม่เห็นวะ
เออ เอาไม่ได้แล้ว
รูปไปด้วยถ่ายรูปไปด้วยเป็นแบบถ่ายรูปเป็นหลักฐานไปด้วย
เออ ตอนนี้มันอยู่ในคลิปแล้ว เล่นแค่วันเดียวเองไอ้สัตว์เอ้ย เล่นแค่วันเดียวเองอ่ะ
กำลังใช้ไปแค่สองวันใช่ไหม
เออทำไมแย่งน้ำมาวันนิสัยเสียว่า
ใช้ไปแค่สองวันเอง
And I will always love you. I, I will always love you.